ปลอดภัยเลย มันเอามากันฝนเฉยๆอ่ะนั่นแหละมันตกได้จะตายอีกแล้ว กินอาหารแป๊บ โอ้ มีพ่อค้าลึกลับมา ขายปืน <laughs> ไม่มีเราเล่น เขาโอ้ยจะตายอีกแล้วไอ้ตรงนี้มันจะทำเป็นอะไรเดียว หลังเนี้ยหลังคาปิดอีกชั้นอีกชั้นหนึ่งไม่ชั้นเฉย เลยทำหลังคาปิดอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะผมว่าได้แหละ เดี๋ยวผมทำหลังคาตรงนี้ปิดก่อนเพราะว่ามันเสร็จละ แล้วก็ขุดตรงนี้ลงโอเค ถูกป่าวะถูกโอเค แล้วเดี๋ยว ใบไม้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสแลบเพราะว่า เราไม่สามารถวางของบนใบไม้ได้ จากที่ลองเมื่อกี้เนี่ยแหละ มันวางไม่ได้จริงๆเลยต้อง เปลี่ยน
มันมาแล้วไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันดูสวยแล้วมันเป็นสีเขียวอะไรเพราะว่านี่เป็นแผ่น BareBone
อ๋อหมดละ ใช้สแลบดีกว่ามันจะได้ประหยัดไม้ ช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะ สู้ๆนะครับทุกคน
ผมเองก็ต้องสู้ใช่ ในโลกแบบนี้เนาะโลกมันพังโลกมัน
A few moments later.
จริงๆผมก็อยากอ่านมินิเกมเหมือนกันแหละแต่ว่ามันยังไม่เอื้อมด้วยเท่าไหร่ ถ้าผมไปอัดผมว่ามันน่าจะกระตุกผมก็เลยยังไม่ได้อัดแล้วก็ถ้าอัดผมกำลังคิดอยู่ว่าจะอัดใน ตัว Minecraft แบบ Java หรือว่า Minecraft เป็นไอ้ Minecraft Bedrock เนี่ยแหละผมจะเรียก Minecraft Bedrock แล้วกัน เพราะว่าคือมันก็มีเซิร์ฟเวอร์ใช่ป่ะล่ะ Minecraft Bedrock อ่ะผมก็เลยคิดว่าถ้าเราอัดในโทรศัพท์ก็ได้นะ อะไรทำนองนั้นแต่ไอ้มินิเกมที่ผมจะเล่นมันก็ มันต้องไปเดี๋ยวผมต้องไปตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่า ผมจะถ้าอัดจริงๆจะอัดอะไรเพราะว่ายังไม่มั่นใจนะ ในหัวมันมีคิดไว้แล้วแหละแต่มันไม่ใช่แนวมันไม่ใช่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะ มี ใครที่ ชอบซะส่วนใหญ่นะมันเป็นแนว ง่ายๆผมจะพูดเลยแล้วกันว่าคือมินิเกมสร้างอะไร Build Battle ผมก็รู้สึกว่า มันไม่น่าจะมีใครดูนะอะไรประมาณนั้น เพราะมันเป็นแนวสร้างเหมือนเดิมอ่ะ มันเป็นแนวสร้างอีกแล้วอ่ะ แค่นี้อ่ะ แค่คลิป1กับคลิป2เนี่ย ผมก็สร้างไปมากกว่า 50% ของคลิปละ <laughs> ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยก็สร้าง สร้าง สร้าง สร้างอยู่นั่นแหละ สร้าง สร้างแบบสร้าง สร้างอย่างเดียว ไม่ทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึก ไม่ค่อยปลื้มกับตัวเองเท่าไหร่นะ ที่ทำอย่างนี้ แต่ก็ ช่วยไม่ได้เหมือนกันครับ ไปย้ายของมา โอเค เดี๋ยวจัดแป๊บ เอาเป็นกล่องตรงนี้ โต๊ะครับ เตาเผา โอเค เก็บก่อน ของไม่ได้ใช้เยอะเกิน เนื้อเราค่อนข้างที่จะมีละ เราเริ่มอยู่ได้ตอนนี้ เริ่มมีกินมีใช้ <laughs> เริ่มมีอาหารเริ่มอยู่ได้ จะว่าไปเราไม่มีทอชเลยนี่นะ เรามีไม้อยู่นี่ ผมรู้แล้วผมจะทำอะไรตอนนี้ ทำไร่ใช่ ใช่ครับ จริงๆส่วนหนึ่งคลิปนี้ต้องเป็นการทำไร่ แต่ผมยังสร้างบ้านไม่เคลียร์เลย ซึ่ง จริงๆมันควรจะเคลียร์ได้ละ จริงๆมันก็เคลียร์ได้แล้วแหละ ถ้าผมยังไม่มี ถ้าผมยังไม่หยุดเนี่ย คือผมสามารถหยุดได้ แต่ผมไม่หยุด เพราะอะไรก็ไม่ มันเหมือนกับว่า มันสามารถสร้างต่อได้อะ คือฟิลมันบอกว่ามันยังสร้างต่อได้ ซึ่งเราก็จะทำมัน เพราะว่ามันยังสร้างต่อได้ ใช่
แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็ทำปีกต่อ เพื่อเป็นหลังคานะ ถูกไหมเนี่ย เราเชื่อมตรงนี้ นี่เป็นหลังคานะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
มันไปเรื่อยแล้วตอนนี้ <laughs> บ้านผมมันเริ่มไปเรื่อย ต้องรีบหยุดการกระทำของผม เราจะได้ เอาสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ไปทำอย่างอื่น เพราะว่ามันไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปสักเท่าไหร่ โอเค โอเค แค่เอาจริงๆแค่นี้ก็พอแล้วนะเนี่ยดูเป็นบ้านที่ดี นอนแม่ง แต่ก็ไม่หยุด <laughs> อย่างที่บอกอัดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไปค่อยไปแบ่งเอา เหมือนเอาเป็นว่าก็คือเหมือนผมเล่นปกติเลย เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะคิดว่าผมเล่นปกติละ เพราะว่า ผมไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ก็คงเหมือนกับเล่นปกติเลย เจออะไรเดี๋ยวผมก็ตัดใส่อ่ะ มันนี้ไม่ต้องก็ได้ ทำ อะไร คุกอีทอ๋อฮะทำอาหาร แน่นอนครับ มาสเตอร์เชฟ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้ว โอเค มา เรามาหยุดตรงนี้แล้วเราก็ เข้าสู่เป้าหมายหลัก อีกอันหนึ่ง นั่นคือการ ทำไร่ เอาแหละ แต่เนื่องด้วยว่าเรายังไม่มี bucket แล้วเราจะทำไร่ยังไง นั่นหมายความว่าสุดท้าย ผมก็ต้องไปลงเหมืองก่อนอยู่ดี เอาละ ชึบ ทำเป็นทางลงไปดีกว่า เพราะว่าผมมั่นใจว่าถ้าลงไปดื้อๆเดี๋ยว ขึ้นไม่ได้เหมือนรอบก่อน แล้ว เราจะเอาไงจ๊ะ โอเคมา ไม่มีทางลงดีๆเลยหรือไงเนี่ย โอเค อาจจะมืดหน่อยเดี๋ยวผมใส่แสงให้ อาจจะใส่ให้ตั้งแต่ตอนเดินลงมาละอุ๊ยถ่านแล้วนี่ ในที่สุด ก็จะมีไฟใช้สักที โอเค เดี๋ยวผมจะ ขุดมันก่อนแล้วกันเนาะ ถ่านเยอะมาก
A few moments later.
โอเค หมดละ แล้วเราก็ทำสิ่งที่เรียกว่า touch ยังไงล่ะ ได้ละ ความสว่าง โอเค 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 เจอเป้าหมายเก่า โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมเล่นโหมด normal ใช่ไหม แล้วดูสภาพดิ นี่คือโหมด normal ใช่ไหม คือมอนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ หรือเพราะมันเป็นเหมืองวะ แต่มันเยอะเกินอะ ผมจะสู้ไหวไหม ของก็ไม่มี creeper อีกโอ้ไม่น่าไหว ดาบมีอยู่นี่วะ โอเค ไม่จำเป็นมาก แต่ต้องหาทางลง เพราะว่ายังหาทางลงไม่ได้เลย แล้วจะลงยังไงวะเนี่ย เอาไงดีทุกคน ทางนี้น่าจะไปต่อได้นะผมว่า โอเค ไปได้นะ ไปได้ ไปได้ แต่ไม่ใช่ตรงนี้ ต้องเป็นข้างหน้านี้ เนี่ยไปได้ โอเค ยังคุยก่อนแล้วกัน น่าจะอีกนาน กว่าจะถึงพื้นนะ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย น่าจะไกลแล้วเนี่ย อันนี้ผมลองเลี้ยวแล้วนะ เผื่อมันจะไปโผล่ แต่ถ้าสมมติมันไม่โผล่ถ้าสมมติไม่โผล่ แสดงว่าเลยใช่ไหม เฮ้ยโผล่อยู่ เจอเหล็กแล้วด้วย แล้วโผล่จุดที่ผมเคยขึ้นด้วยนะ โอเคเดี๋ยวทำทางขึ้น เอาแหละ เหล่ามอนทั้งหลาย เข้ามาเลย ฉันจะสังหารพวกแกตัว และฉันจะเอาของที่พวกแกมี อุ๊ย ไปทำเป็นอุปกรณ์ไง มันจะได้เจริญก้าวหน้า แต่ไม่ใช่ creeper ตัวนี้ ที่จะทำลายสิ่งที่ฉันสรรสร้าง ใช่ มันทำกับกูมาหลายรอบมากไอ้เหี้ย โอเค เป้าหมายที่เรามาในที่นี้ คือการมาเอาเหล็ก เพราะเราจะต้องทำไร่แค่3บล็อกก็ยังดี โอ้โห มี2อันแล้วได้ไม่กี่อันแต่2พอดีไป งั้น เดินหาแบบ โอเค แถวนี้มีเหล็กค่อนข้างเยอะนะฮะ น่าจะพอเป็นทรัพยากรให้เราได้ โอ้โห มอนก็เยอะเช่นกัน บอกเลยว่าโคตรมัน โอเค โอเค พังพอดี ทดแลนเดี๋ยวด้วย creeper มาแล้วด้วย กลับบ้านเลยค่ะ ไม่อยู่แล้ว แมน อ้าว ชิตละ โอเค มีบล็อก วิ่งวิ่งวิ่ง โดนไล่ยิง โอเค เท่านี้เราก็ทำไร่ได้ละ ถ้าเริ่มทำไร่แล้วมันก้าวหน้า บอกเลยว่า ลงเหมืองเนี่ย อีกไม่นานเกินรอบอกเลย โอเค เกือบวิ่งไปแล้ว มืดยัง เนี่ยบอกไปที่นี่คือโรงเก็บของใช่ไหม เดี๋ยวต้องทำให้มันดูดีกว่านี้ แต่ไม่ใช่วันนี้ เพราะฉันรีบมาก ดูบ้านต้นไม้ <laughs> นี่คือบ้านเหรอเนี่ย เห็นแล้วฉันรู้สึก <laughs> เอาเป็นว่าอะไรที่มันอยู่ได้ก็คือบ้านแล้วกันนะ โอเค ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะอาจจะทำเป็น ที่ชาเลยมั้งแต่ไม่พื้นที่มันเล็กไป โอเค เผาเหล็กเลย เดี๋ยวนะ ทำทอชก่อน ไม่งั้นบ้านจะมืด อ่าฮะ ถ่านอยู่ไหนวะ ลืม โอเค บอกเลยว่า EP 2 เนี่ย น่าเบื่อ แต่ EP 3 ก็อาจจะดูสนุกขึ้นมาหน่อย เพราะว่า ไม่อะว่าก็ยังน่าเบื่อเหมือนเดิม <laughs> ไอ้คลิปกูนี่มันจะมีคลิปไหนที่มันไม่น่าเบื่อบ้างวะเหี้ย จะลุ่งหรือจะล่วง แต่ดูแล้วน่าจะล่วงละสิ ไอ้เวนเอ้ย โอเค แค่นี้บ้านเราก็สว่างแล้ว แต่ตรงนี้หน่อย ตรงนี้นิด ตรงพื้นอีกหน่อย อ่าฮะ ประมาณนี้ แค่นี้แหละ บ้านสว่างแล้ว สว่างจ้าเลย โอเค เราก็เอาใยมามึงเก็บ ตามมามึงเก็บ ไม้เก็บ เนื้อจะมีเก็บ รูปเก็บ อันนี้เบคอนใช่ไหม ได้ เราได้เหล็กครบแล้ว 4 ก้อน เราสามารถ ที่จะ ทำสิ่งนี้ได้ และนั่นหมายความว่า อู้ ไอเทมระดับแรงไง อ่ะ มาครับเป็นไรกดไม่ได้ นี่ ไอเทมระดับแรง บอกได้เลยว่า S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  เลยอะ เพราะว่า กันได้ทุกอย่าง <laughs> เอามันมืด มืดก่อน โอเค นอนก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวมาทำไร่ตรงนี้ นอนมัน โอเคมา เราจะใช้ไม้สอง เอ๊ะ เพราะว่า ใช้เป็นหิน น่าจะอยู่ได้นานกว่า เอาละ แล้วก็ฉันอยากจะทำประตูใหม่ละ มันแคบไป แคบไปแถมมันออกยากด้วย ไม่ไหวละ ทำประตูใหม่อะ นี่เป็นจุด แค่นี้เลย นี่แค่นี้เลย <laughs> ที่จะเข้าออกง่ายแล้ว โอเค ไม่มีมอนเอามีอยู่ ตีมาก โอเคผมอาจจะ ทำไร่มันตรงนี้เลยไปหาน้ำกันไหม โอ้ ทำเลบ้านเรามันดีจริงเว้ย โอ้ นึกว่าเลวีนใต้น้ำโอ้ทะเล โอเค มีถังเดียว เพราะงั้น น่าจะ ขึ้นไม่ได้ น่าจะทำ ต้องวิ่งไปวิ่งมา ทำน้ำ infinity ก่อน แล้วก็วิ่งไปวิ่งมา โอเค แล้วก็ตัดตรงกลาง โอเค มันก็จะกลายเป็นน้ำ infinity ซึ่งเราจะทำไร่ตรงนี้เลยแหละ และจะเนอร์ฮับงา โอเค ตัวไร่ไม่ได้ดูแย่ไปซะทีเดียวนะ ทำแบบนี้ 1 2 3 4 2 3 4 2 3 4 เนื่องจากว่าไร่หนึ่งจะ น้ำหนึ่งอันจะอยู่ได้ประมาณ4คูณ4 2 3 4 ประมาณนี้ แต่จะไม่อยู่กับบล็อกที่อยู่ข้างบนนะ เผื่อใครยังไม่รู้บอกไว้ก่อน 2 น้ำตรงนี้มี ตรงนี้ไปเลยก็ได้มั้ง 4 4 แล้วก็ ทำ 1 2 3 4 นี้ อ่ะ ใส่น้ำตรงนี้ เจอ1 2เจอแมลงดม อย่ามาแบบนี้ เอ้า แมลงหาย โอเค โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เอ้ยเหี้ย